กราบสำบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านเบิดสมองสบอน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องแม่ขิงคำบ้านนา อุ้ยขิงคำเป็นอะไร
สบายดีจ้ะลูก
ตื่นเต้นว่าได้รถไฟฟ้า ดีใจอยู่ มาถอยให้แล้วพี่น้องเอ้ย ไห้ฮ้องท้องแตก อยากได้ขี่รถไปโฮงเฮียน ราคาพี่น้อง ราคาน่ะอยู่ที่ 7,000 ปลายเพิ่นฮ้องเนาะ 7,000 7,000 เท่าไหร่ก็ 7,800 เพิ่นว่า
อ้าว
สีน้ำเงินนางมาเลือกเอง คือบ่ขี่มาเลย
ขี่บ่เป็น
ฮะ
ทางไหนอยาก
ครั้งแรก ขี่มาเลยเป็นหยัง
มาที่ขับ
<laughs> ขี่ทางเนาะ ถ้าได้ขี่ทางไปนะสิดีอยู่ บ้านเฮาบ่ทางขี้โคลน ทางขี้ตมพี่น้อง โอ้ รถใหม่น้องคิงคำ บ้านนี้เป็นคนฮู้เด้อ ตั้งใจเฮียนหนังสือ เพราะ บอกว่าลุงหนูดีใจบ่
ดีใจ
ตื่นเต้นสุดๆ เบิดเงินในกระเป๋าเลย
เหลืออยู่
ได้อยู่ 200 บาท <laughs> เพิ่นอยากได้สีน้ำเงิน สีอื่นก็บ่มัก มักสีน้ำเงิน กระแจออกแม่น ตอนนั้นเหีย กุญแจ ตอนนี้รออาเพิ่นพี่น้อง อาเพิ่นมาแต่สวรรค์ แม่กินข้าวมารับอา
เจ๊ปะปะ
โอ้ ให้ยายผูกแขนให้ จับอันนั้นแม่ ให้ค้ำให้คูณ
ให้ปังๆ เด้อ
สุดทิ้งคำได้
เออ รถครั้งแรกให้แม่ใหญ่ผูกให้
มัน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 
บ่ให้แพ้ผู้เจ้าขี่กา บ่ให้ล้มได้
บีบแกล้งนะ
บีบแก เออ แค่แม่นฝนบ่ตกนะ คือสิฮอดที่ไปแล้วป้าลุงเอ้ย ถ้าฝนบ่ตก อันนี้ฝนตก นางใจก็อยากขา นางขี่บ่ได้ ย่านรถสอด อยากเฮียนแอบ ไอ้นายเจ้าก็ชวนแม่ใหญ่ติเมือนำ หลังจากไปซื้อมาแต่เมื่อคืนพี่น้อง ฝนตก มาฮอดเฮือนมืด
แว่นก็บ่ได้ขี่
ไปรับอ่านคิงคำมา เพิ่นว่ามีข่าวดีพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
ลุ้นนำกันสิเป็นหยัง
ลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
ถอยรถให้คิงคำ
ออกรถใหม่
นางจนบ่ได้นอนเมื่อคืน นางตื่นเต้น ไข้แตก ลุกขึ้นมาตี 5 เป็นไข้กินยาเลย คิงคำ สบายดีป้าลุงอีกรอบ
ใจแห้งนะคะ
ป้า ได้ข่าวดีตื่นเต้นบ่คิงคำ นอนบ่หลับจนไข้แตก ได้รถใหม่ ราคารถคันนี้นะอยู่ที่ 6,800 พี่น้อง แม่คิงคำซื้อ 6,800 รถไฟฟ้า ให้นางเอาสีชมพู นางบ่มัก นางมักสีน้ำเงิน ซื้อทะเบียนรถเด้อมื้อนี้ มาฮอดเฮือนอีเฒ่ากับเข้าเฮือนบ่ได้ สตาร์ทบ่ได้เลย อีเฒ่าเฮา 1740 หวยลาวพี่น้อง ให้เฒ่าไปซื้อของเมื่อคืนนี่ มาฮอดเฮือน ถ้าสตาร์ทเข้าเฮือนฮอดบ่ได้พี่น้องเอ้ย สาวบุญอยู่เฮา ก่อนอื่นกา ขอขอบคุณเอื้อยเอื้อยยังเกาะ
เอื้อยยังไพหลัดบอก
เอื้อยไพลัด
เอื้อยไพหลัด
เพิ่นฝากเงินมาให้น้องคิงคำพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้
ฝาก
ขอบคุณ
า
ผ่านสาวนาลี
ละลาย
และเมื่อนี้คันฝนบ่ตกก็สิลงไปมอบให้
อะไรคือ 15 ดอลลาร์
15 ดอลลาร์บ่
เป็นเงินบาทกับ500เป็นเงินกีบก็เท่าไหร่
ขอบคุณ
250,000
ป้าใจดีที่
250,000
245,000
ขอบคุณป้านะแม่
ขอบคุณ ป้าใจดีที่ฝากขนมให้มีคำ
ค่ะขนมเราอ่ะ
ค่าขนมไปโรงเรียน
คุณป้า
ค่ะขนมไปโรงเรียนนะคะ
ป้าหัวกระยุงตื่นนอนมา
บอกดังๆหน่อยนะ
ตื่นตั้งแต่
อ่ะเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
5 โมงค่ะ
ขอบคุณป้าอยู่ดีมีแฮง ลำรวยลำรวย
ร่ำรวยด้วยค่ะ
ให้ป้าอยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จน
ตื่นตั้งแต่5 โมงเช้า4 โมงเช้า
ให้มา 15ให้มานี่ก็ขอให้พี่ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่า
นอนแล้วมารับเมื่อคืน ให้ได้ยัง 15 ล้านเนาะ15 ล้านดอลลาร์
ขอให้พี่ 15 ล้าน ให้มา15ดอลให้กลับไปหาป้า
หลายๆ
15 ล้านดอลลาร์เด้อ
ขอบคุณนะคะ
ที่เมตตาคิงคำเนาะ
วันนี้ ค่ะขนมไปโรงเรียน
มาโถ
ร่ำรวยร่ำรวยด้วยค่ะ ของเฮากับทำไมเกาะ30เกาะ
30 ดอล
เฮาลืมเลย30 ดอลก็ให้ได้30 ล้านนะคะ ตื่มให้ทิ้งคำหมดแล้ว
<laughs> ซื้อผู้เรียน
ค่ะ งานจุดแห้ง
อากับบ่ได้ใส่ดอก มาตืมรถนั่นไฟฟ้าให้หลานสาว
ตื่นเต้นวะ
ตื่นเต้นวะ
ตื่นเต้น ค่ะขนมอีกก็ลายใบอะไร ข้อสองใบ
เอาหาบ้านขนาดใหญ่กว่ากัน
ให้หน้าใหญ่คือกันบ่อากับหลาน
เธอน่ะดังโมฉันน่ะดังไม่มี
ไปคนละส่วนเลย
ถูกแค้นให้มันได้ไหมหมด
แขนเหมือนจับ
มันบ่มีไผแพ้
แค้นนะซ้ำกันแล้ว
คนนอนน่ะนะคนบีกราบมาบาดได้ บาดแค้นทั้งมือเหรอ
บอกเพื่อนนุ้ยไม่ได้มี
ฝนบ่ตกพี่น้องน้ำมื้อนี้ฝนตกน้ำเหมากนัดกับอันน้องสาวอ่ะสิไปหายายมื้อนี้
เออไปหายาย
ที่เอื้อยอันฝากเงินมาให้เนาะ แต่มื้อนั้นยังบ่ได้ไปพี่น้องเพราะว่าน้องสาวเพิ่น เฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์
ค่ะเรียกค่ะ
มื้อนี้เพิ่นหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เพิ่นหยุดเพิ่นก็เลย
แม่ค่ะ
มาก็เลยว่าสินำเงินไปมอบให้เพิ่น พู้นแหละ
ยาย
อยู่บ้านบ่าวคงพี่น้อง
ขอบคุณเด้อเด้อขอบคุณอีกครั้งนะคะ ฝากเงินให้หลานสาวเนาะสองสาวสามสาวสี่สาวห้าสาวเพิ่งไปเฒ่า
แล้วก็ลูกชายตามื้อนั้นพี่น้อง
เออลูกชายตา
ที่เอื้อยเพิ่นเอาให้แต่ว่าแม่คิงคำนะเอาเงินตัวเองออกให้เพิ่นก่อนเพราะว่า ย่านเพิ่นบ่มีใช้เพื่อคล้องน้องสาวเพื่อสิมาหั้นนะเพราะมันอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับเฮาเนาะมันก็บ่หลายพี่น้องก็เลยออกให้เพิ่นก่อน
เอาไว้บ้าง เก็บไว้คือเขาเห็นก็
แม่เป็นไงนะมันแคน
บ่เฮา
แม่ผ่านแคนเลยแล้วทำไม
ไปผูกแขนรถนะให้แม่ยายผูกให้
ไม่ใช่แบบแคน
นะ เด้ให้แม่ยายผูกให้
ทำไม ง่ายของแคน
ฝนตกเพราะได้ยากมากเนาะ เออมันจะพ้น
ว้า ใหญ่นะ
เอาล่ะพี่น้องจ้ามาฮอดคลิปนี้แม่คิงคำกะสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องจังไรก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องแม่คิงคำบ้านนาพี่น้องจ้า จังไดก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณเอื้อยไพรัตทางอเมริกาเนาะพี่น้องทาง USA ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเก่าๆเด้อเด้อที่ฝากเงินมาให้หลาน คิงคำเนาะ และก็ทำบุญ ให้ ยายและก็หลานแฝดเนาะขอให้เอื้อย มีสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆจ้า ไปแล้วพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้า